ผู้คนผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ได้เสด็จเข้ามาเนี่ยพวกพระเราเนี่ยต้องระมัดระวังที่สุดเลยบิณฑบาตกลับมาแล้ว การแจกอาหารการรับอาหารเนี่ยต้องการให้มันนั่งให้พร้อมเพรียงกัน ไม่ใช่แหว่งไปแหว่งมาเหมือนกับ คนคนแค่แหว่งคนคนฟันหลอเนี่ยนะ มันมองแล้วมันไม่ไม่สวยงามเลย การแจกอาหารการตักอาหารให้พร้อมเพรียงนั่งกันให้ให้พร้อมเพรียงกันมันเป็นความสวยงามเป็นความเรียบร้อย วัดทุกวัดวัดป่าทุกวัดจะเป็นแบบนั้นหมด พวกเราก็เคยไปวัดนู้นวัดนี้มาดูที่เวลาแจกอาหารเวลาตักอาหารน่ะ ใครจะแต่ใครจะถือธุดงค์หรือไม่ถือธุดงค์อะไรต่ออะไรอาหารกลางส่วนกลางส่วนอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่จะมานั่งกันเรียบร้อยไปหมดเลยเป็นเป็นแถวเป็นแนวกันพร้อมเพรียงกันมีความพร้อมเพรียงกัน ไม่ลักหลั่นกันแต่ไม่เหมือนกับฟันหลอกัน อะไรต่ออะไรต่างๆเราก็เห็นกันมาแล้วมันเป็นความสวยงามอันหนึ่งเป็นความสวยงามแล้วเป็นความเรียบร้อย แล้วก็เป็นมาแบบนั้นตลอดทุกวัดในวัดป่าเรา มันไม่ไม่ลักหลั่นไม่ไม่เพ่นพ่านไม่ใช่กับหมู่พวกหมู่นึงก็ตักอาหารอีกหมู่นึงก็เพ่นพ่านไปนู่นเพ่นพ่านไปนี่เดินกันสับสนปนเปกันอะไรต่ออะไรมันมองแล้วมันเป็นความไม่งามเป็นความไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเวลาเจ้าบ้านเจ้าเมืองโดยเฉพาะเจ้าบ้านเจ้าเมืองผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ย ทุกคนมาล้วนแต่มีตาแม้กระทั่งสตาญาติโยมทุกที่นั่งอยู่ในศาลาเนี่ยเขาก็เอาล้วนแต่เอาตามาทั้งนั้นแหละ เข้าออกมาจากบ้านเขามาวัดเขาก็ล้วนแต่เอาตามาเอาหูมาเขาไม่ได้ทิ้งตาไว้ที่บ้านไม่ได้ทิ้งหูไว้ที่บ้านเพราะฉะนั้นเขารู้จักดูเขารู้จักฟังพวกเราก็ต้องระมัดระวัง แล้วพวกญาติโยมในวัดเนี่ยพวกญาติโยมในวัดทุกอย่าง เราก็ เราก็ต้องให้ให้ให้รักษากฎรักษาระเบียบให้ดีความพร้อมเพรียงกันน่ะ มันเป็นหน้าเป็นตาของวัดอันหนึ่งเนี่ยความพร้อมเพรียงของหมู่ของคณะเนี่ย มันเป็นหน้าเป็นตาของวัดที่แท้จริงเลย ถ้าหาก ถ้าหากเราไม่สนใจในกฎในระเบียบไม่สนใจหมู่คณะ เราเอาแต่ความพอใจของตัวเอง จะทำอะไรก็ทำตามความพอใจตัวเองไม่คิดถึงหมู่ถึงคณะไม่ถึงคิดถึงวัดวาไม่คิดถึงระเบียบ มันเป็นการทำลายหมู่ทำลายคณะทำลายวัดวาที่แท้จริงเลย ถ้าเราไม่ปรารถนาจะทำลายแต่เราปรารถนาจะทำอย่างนั้นอันนั้นเราต้องออกไปอยู่คนเดียวไม่ว่าจะพระหรือจะโยมก็ตามเนี่ยโยมไปอยู่คนเดียวก็ได้พระไปอยู่คนเดียวก็ได้ มันมันที่แผ่นดินนี้มันกว้างขวางใหญ่โต มันไม่อดแผ่นดินอยู่หรอกไปซุกอยู่ในป่าไหนโคนไม้ไหนก็ได้คนเดียวเนี่ยนะ มันมันไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้ไม่ได้กระทบกระเทือนใครจะทำยังไงก็ได้ตามใจตัวเองยังไงก็ได้ ผ้าผ่อนจะนุ่งไม่นุ่งก็ได้ทั้งนั้นแหละเป็นชีเปลือยก็ยังได้เลยถ้าอยู่คนเดียวอะไรจะไปจะไปเป็นอะไร แต่เราอยู่ในหมู่ในคณะเราทำไม่ได้ เพราะมันกระทบกระเทือนไปหมด เราก็ต้องดูแลดูแลแต่อันไหน ให้มันเหมาะให้มันควร บอกว่าไอ้การอยู่กับหมู่เป็นหมู่เป็นคณะเนี่ยนะความเหมาะความควรเขาก็มีกฎมีระเบียบอยู่แล้วประเทศชาติเขาก็มีกฎหมายบ้านเมือง หมู่คณะเขาก็มีกฎมีระเบียบ ต่างๆทั้งหลายพระศาสนาก็มีพระวินัย วัดวาก็มีมีระเบียบ มีข้อวัดอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้นะสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นไปเพื่อความสวยงาม ล้วนแต่เป็นไปเพื่อความอบอุ่นเพื่อความร่มเย็น ไม่ได้เป็นไปเพื่อความเพื่อความความทุกข์เพื่อความเดือดร้อนของของของสมาชิกของผู้ที่อยู่ร่วมเลย แต่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้แหละนั่นแหละเดือดร้อนแหละ แต่ถ้าไม่สิ่งไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีกฎหมายไม่มีพระวินัยไม่มีข้อวัดอันนี้แหละถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้แหละอยู่กันมากหน้าหลายตาอย่างนี้แหละเดือดร้อนแน่นอนเลย เป็นปูปูอยู่ในกระด้งเนี่ยดูได้ปูอยู่ในกระด้งยังไงเป็นคานยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเหยียบนู่นเหยียบนี่ คีบนู่นคีบนี่เสียงงงงังงงงังไปหมดเลยนะนะปูในกระด้งมันเป็นแบบนั้นแหละ เพราะต่างคนต่างมาจากชาติชั้นวรรณะแตกต่างกันมาจากตระกูลแตกต่างกัน มาอยู่รวมกันมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นคณะเนี่ย ถ้าหากมันไม่มีกฎไม่มีระเบียบ ไม่มีข้อวัดไม่มีไม่มีข้อปฏิบัติไม่มีกฎหมายบ้านเมืองไม่มีพระวินัยอะไรต่ออะไรต่างๆสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เรามาพิจารณาดูล่ะเราจะมานั่งกันมีความระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้ได้ไหมล่ะ คนหยาบมันก็ไปแบบหยาบคนปานกลางก็ไปแบบปานกลางคนละเอียดก็ไปแบบละเอียดนั่นแหละ วันนะนั้นวันนะนี้อะไรต่ออะไรหลากหลายปีนเกลียวกันตลอดแล้วจะหาความอบอุ่นมาจากไหนล่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละสังคมนั่นยังเห็นเห็นชัดเจนว่าไอ้ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มันเป็นภัยที่สุดเลยท่านก็จะมีมีมีกฎมีระเบียบต่างๆทั้งหลายแต่กฎระเบียบกฎระเบียบต่างๆทั้งหลายทั้งโลกมันมันเกิดขึ้นมาจากปุถุชน โดยส่วนมากก็มักจะเอาเอามาจากความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่หมู่แก่พวกเพราะฉะนั้นกฎหมายบ้านเมืองมันจึงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยเรื่อยๆไปเนี่ย แต่พระวินัยพระวินัยศีลพระวินัยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอริยะบุคคลก็คือพระพุทธเจ้าของพวกเราพระพุทธเจ้าผู้รู้ดีรู้ชอบเพราะฉะนั้นเมื่อท่านทรงบัญญัติมาอะไรมาแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแปลงทันสมัยตลอดกาลตลอดเวลาอากาลิโกไม่ประกอบไปด้วยกาลด้วยสมัยเพราะฉะนั้นข้อวัดข้อวัดที่ครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติมาก็มาจากพระพุทธเจ้านั่นแหละมาจากบูรพาจารย์แต่เก่าก่อนมา มาพิจารณาดูเช่นว่าข้อวัด ข้อวัด ในวัดป่าเราทุกวันนี้นะ ดูนี่ ท่านใดแหละที่นำนำพามานำพาประพฤติปฏิบัติมาถอดแบบมาจากพุทธิยะก็คือองค์หลวงปู่มั่น แล้วองค์หลวงปู่มั่นเป็นอะไรเราก็ยอมรับกันทั่วหมดแล้วว่าองค์หลวงปู่มั่นเป็นพระอริยะบุคคลและพระอริยะบุคคลมีไหมความหยาบ มันไม่มีหรอกไม่มีแต่อนิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังงามทั้งนั้นแหละงามทั้งเบื้องต้นงามทั้งท่ามกลางงามถึงที่สุดมีความงาม ทุกสิ่งทุกประการเพราะฉะนั้นแม้พวกเราจะเป็นปุถุชนก็ตามแต่เราถอดแบบของอริยะบุคคลไปไปประพฤติไปปฏิบัติ อ่ามันก็มามาประดับความเป็นปุถุชนของพวกเราเนี่ยให้เป็นกัลยาณปุถุชนคือปุถุชนคนดีนั่นเองอันนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะส่วนไหนส่วนไหนมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์แต่มันจะเป็นโทษเป็นเป็นโทษเป็นภัยเพราะเราไม่นำมาปฏิบัติเท่านั้นแหละ ถ้าเรานำมาปฏิบัติแล้วไม่มีคำว่าโทษไม่มีคำว่าภัยมีแต่ความงามมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์แต่ไอ้โทษไอ้ภัยที่เกิดขึ้นมาก็เพราะเราไม่นำมาปฏิบัตินั่นเองถ้าเราไม่นำมาปฏิบัติแล้วมีโทษมีภัยแน่นอนอ่า แต่มีแต่เกิดขึ้นมาทั้งตนเองตนเองก็ถูกตำหนิติเตียนถูกเพ่งเล็งจากหมู่จากคณะจากพวกจากสังคม หมู่คณะก็ถูกตำหนิติเตียน นี่แหละมันมันเป็นภัยเป็นโทษเป็นภัยเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นกฎระเบียบทั้งหลายยิ่งยิ่งยิ่งพวกเรานับวันเนี่ยได้เกี่ยวข้องกับสังคมมากขึ้นมากขึ้นอะไรต่ออะไรมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าหนักใจเหมือนกัน เพราะพวกเราบางคนมันก็ดื้อบางคนมันก็คอยแตกปอกแตกออกคอกออกไปบางคนก็มีทิฏฐิมานะ สิ่งสิ่งเหล่านี้ มันมันทั้งๆที่พวกเราก็มีเจตนาว่าออกจากบ้านมาเข้ามาวัดหรือออกจากบ้านมาบวชเราก็ต้องการมาแก้ไขมาชำระสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ควรที่จะที่จะเอาเก็บเอาไว้อย่าไปหวงแหนมันไอ้เรื่องทิฏฐิมานะความดื้อรั้นดันทุลัง ความยึดในอัตตาตัวแบบอย่างของตัวเองไม่ฟังหมู่ฟังคณะไม่ฟัง แบบแบบแบบแผนแบบอย่างอะไรต่ออะไรทั้งๆที่มันขวางหมู่ขวางคณะขวางขวางโลกแล้วเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงอันนั้นมันก็ไม่ถูกต้องแหละ เพราะเรามาเรามาเรามีเจตนาอย่างไรล่ะเรามีเจตนามาเพื่อมาศึกษามาประพฤติปฏิบัติธรรม ทุกทุกคนเนี่ยไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาไม่ว่าพระเณรล้วนแต่มีเจตนาอันเดียวกันแล้วขณะนี้เจตนาของเรายังคงเส้นคงวาไหม แล้วการ การแม้เจตนาของเราคงเส้นคงวาแต่การปฏิบัติของเราเป็นไปเป็นไปเพื่ออย่างนั้นไหมนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องได้ตรวจตาดู ท่านจึงว่าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าอาการกิริยากายวาจาอย่างอื่นที่ที่ควรจะทำให้ยิ่งไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เท่านี้นี่ก็แสดงว่าท่านเตือนเตือนให้เราพิจารณาอยู่ตลอดเตือนให้เราย้อนมาดูตัวเราเองตลอดไม่หยุดนิ่งมีแต่พัฒนามีแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไปเรื่อยๆบอกท่านบอกว่าไม่ใช่มีแค่นี้นะมันยังมีดีไปกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาต้องมันต้องดัดแปลงต้องเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นไปกว่านี้ดีขึ้นไปกว่านี้ จนกระทั่งมันอิ่มมันพอนั่นแหละถ้ายังไม่อิ่มไม่พอเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงไปให้ในทางที่ดีแล้วก็ชำระในสิ่งที่ไม่ดีออกไป จนกระทั่งนู้นอ่ะถึงถึงความอิ่มมันอยู่ตรงไหนอ่ะเกิดญาณทัศนะอย่างรู้ว่าจิตที่ทำยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นแหละไม่ล่ะไม่มีจุดหมายปลายทางที่พวกเราประพฤติปฏิบัติกันมาที่พวกเราพากันประพฤติปฏิบัติพากันแก้ไขพากันชำระอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งภายนอกภายในทั้งกายวาจาทั้งใจของพวกเราเนี่ยไม่มีจุดหมายปลายทาง จุดหมายปลายทางอยู่ตรงที่เกิดญาณทัศนะอย่างรู้ว่ากิจที่จะทำยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเหมือนกับเราตักน้ำใส่โอ่งเนี่ยตักน้ำใส่ตุ่มใส่โอ่งพอใส่ไปใส่ไปมันเต็มเรารู้เลยว่ามันไม่มียิ่งไปกว่านี้อีกตักเข้าไปมันก็ล้นตักเข้าไปล้นมันไม่มียิ่งไปกว่านี้เพื่อความเป็นความเป็น ผู้ใฝ่หาธรรมของพวกเราก็เหมือนกันมันมีจุดหมายปลายทางอันนั้นเพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่เรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเราก็ต้องเป็น เป็นผู้ที่แก้ไขอยู่ตลอดแก้ไขตลอด แล้วก็ เพิ่มพูนพัฒนามันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไม่ว่าส่วนไหนหรอกย้อนเข้ามาแล้วอ่ะเห็นมันไม่ถูกต้อง เห็นมันไม่ดีไม่งามเห็นมันขวางหมู่ขวางพวกขวางขวางธรรมขวางวินัยแล้ว เราอย่าไปดื้อรั้นดันทุรังยินดีพร้อมที่จะแก้ไขทันทีพร้อมที่จะชำระทันทีแล้วก็พร้อมที่จะเปิดหูเปิดเปิดใจฟังด้วย ฟังแล้วก็น้อมเข้ามาน้อมเข้ามาพิจารณาตรวจตาดูตัวเองถ้าเห็นส่วนไหนมันดีแล้วเราก็จะคงรักษารักษาให้มันมั่นคงไม่ให้มันเสื่อมโทรมลงไป ให้มันเปรียบประดุจเหมือนเกลือเกลือจะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ตามมันยังคงเค็มอยู่แบบนั้นแหละ ความเป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัยเหมือนกันน่ะ ความเป็นผู้ใส่ใจในในการประพฤติปฏิบัติในหลักธรรมหลักวินัยในกฎในระเบียบต่างๆทั้งหลาย แต่เป็นคงเส้นคงวาเปรียบประดุจเหมือนเกลือที่รักษาความเค็มคงความเค็มไว้ตลอดถ้าพวกเราทำได้อย่างนี้แล้วก็เชื่อเถอะว่า ความสวยงามในหมู่ในคณะของเราต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไอ้คำตำหนิติเตียนอาจจะเคยมีมาก่อนมันก็สาบสูญไปเบาบางไปกลับกลายมาจากคำตำหนิตำหนิติเตียนก็กลับกลายมาเป็นคำสรรเสริญคำชื่นชมเอ่อเราเองเราเองเราก็ภูมิใจ พอย้อนมาดูตัวเราเองเราก็ภูมิใจเราได้ยินเสียงข่าวสารล่ำลือมาจากภายนอกเราก็เกิดเป็นความภูมิใจเกิดเป็นความปลื้มปิติขึ้นมา ไม่ใช่มองมาตรวจตาดูตัวเองก็เห็นแต่ข้อตำหนิติเตียนแม้ได้ยินได้ฟังภายนอกก็มีแต่ข้อตำหนิติเตียนอันนี้มันจะมันจะมีความภูมิใจได้อย่างไรมันมันมีแต่ความเศร้าหมองมีแต่ความขุ่นมัวเข้าใจนั้นแหละจิตใจพอกระทบปุ๊บมันก็ขุ่นมัวขุ่นมัวแล้วจะเป็นมงคลอะไรจะมีคุณมีประโยชน์อะไรจากการออกมาจากบ้านของพวกเรา พวกเราออกมาจากบ้านแล้วออกมาจากครอบครัวแล้วเข้ามาสู่วัดสู่วาทั้งในสภาพของนักบวชทั้งในสภาพของอุบาสกอุบาสิกา ต้องก็ต้องมุ่งหน้ามุ่งหน้าในการรักษาเจตนาของเราให้มั่นคงโดยการน้อมนำเอาหลักธรรมหลักวินัยเอากฎเอาระเบียบเอาข้อวัดต่างๆทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์ท่านนำพาประพฤติปฏิบัติมาทั้งตั้งตั้งเป็นกฎเป็นระเบียบมาแล้วเราก็อย่าไปทำลายเราก็พยายามประพฤติปฏิบัติให้ได้อย่างนั้นแล้วแล้วเชื่อเถอะว่าพวกเราเองจะมีความเจริญเจริญในธรรมมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติของเราวัดวาของพวกเราก็จะก็จะมีแต่ มีแต่ความน่าชื่นชมเป็นที่เป็นฝันตาฝันฝันใจฝันหูของผู้ที่ได้ได้เห็นได้ได้ฟังได้คิดล้วนแต่เป็นมงคลต่อบุคคลต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจากช่วงนี้ไปเราก็จะเราจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเรามากมายไกลกองพวกเราก็จะยิ่งต้องระมัดระวังให้มากขึ้น ยิ่งต้องดูแลดูแลกันและกันให้มากขึ้น นี่แหละอันนี้ให้พากันระมัดระวังก็ขอฝากฝากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไว้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ อ่ารับพรรับพรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวาเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปันรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะ ภิวานทนาเส ริสานิต วุฒายปัจจายโน ใจตาร ธรรมา ตันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอากะโตเวปัสสนานังอาคังธรรมังวิชานตัง อังเกบุเทปัสสนานังดาขิเนเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสนานังเวราโกปัสเมสุเข อังเกสังเคปัสสนานังอปุญญาเขเตนะอนุตเร อังกัสมิงดานังดาดาตังอาคังปุญญังปวัตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อังกาสาดาตเมทาเว อาคาธรรมาสมาหิโต เดวะปุตโตมนุสวายอาคาปโตปโมดติ ติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สามบาบุทานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สามบะธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สามบะสังฆานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานเนอะจัดอาหารทานกัน ดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเนอะ ดูแลอาหารกันซะก่อน